สวัสดีครับพี่น้องพบกันเช่นเคยครับผมกับช่องเกษตร พึ่งตนครับผมพี่น้อง มีสิมาให้เบิ้งพี่น้องมาให้เบิ้งแม่ม่านครับผม งัวทองนะครับเนาะงัวทองอีตัวนี้ครับผมอีแดงครับผมนี่ครับผม อีแดงนี่ท้อง3 เดือนพี่น้องครับผม ท้อง3 เดือนผสมFK68 นะครับพี่น้องนี่ครับผม ท้อง3 เดือนผสม FK68 ครับผมไอตัวน้อยยังมายุ่งอะไรนี่มันจะยุ่งอะไรนี่ อย่าถึงตายดูถึงถ่ายทีหลังนะเข้าใจไหมอย่าถึงถ่ายทีหลังนะอย่าถ่ายนี่ก่อน เห็นนะนี่ครับผม นี่ครับผมขาดำขาดำหูดำพี่น้องนี่ขาดำครับผมนี่ ต้นขาดำครับผมหางดำจิ้มดำพี่น้องนี่ขาดำครับผม นี่ครับผม อะไรแล้วเดี๋ยวถ่ายตัวนี้ก่อนเนี่ย ถ่ายอีแดงก่อนนี่ครับพี่น้องครับผมถ่ายอีแดงให้พี่น้องดูก่อนว่าเป็นยังไงมั่งกินยาเก้งพี่น้องนี่ครับผม ครับกินยาเก้งอะไร จะมาตามมาเลียทำไมเราจะถ่ายก่อน นี่ครับพี่น้องกินยาเก่งครับผม อีแดงผสม FK68 ครับผมท้อง3 เดือนแล้วพี่น้องครับผม นี่ครับ ดูมันกินยาโอ้ยมันยิงมาทำไมล่ะไอตัวเล็ก จะถ่ายอีแดงก่อนนี่ถ่ายอีแดงก่อนนี่ครับพี่น้องงัวทอง ดำพี่น้องดำครับผม หน้าดำตัวดำ งูจะตามมาทำไมฮะ งูจะมาทำไมนี่ฮะ งูจะมาทำไมเอ๊ะมันคนละอย่างกันเลยจะถ่ายอีแดงเห็นไหมนี่ ถ่ายอีแดงให้พี่น้องดู นี่พี่น้อง ท้อง3 เดือนพี่น้องผสม FK68 ครับผมนี่ครับผมท้องแรกพี่น้องเป็นงัวแม่สาวครับผม เป็นงัวแม่สาวผสม FK68 ครับผมนี่ ท้องแรกเลยครับผมผสม FK68 กินยาดีพี่น้อง กินยาดีแล้วก็คุ้นครับผมคุ้นว่าไปทางไหนครับผมกินแต่อยู่นี่แหละครับผมนี่ฮะ เพิ่งพี่น้องนี่ครับ ท้อง3 เดือนประมาณไปปลายปีเลยพี่น้องเราโชว์ผลงานด้วยพี่น้องเด้อนี่ครับผม ประมาณปลายปีแล้วเราโชว์ผลงานมันว่าเป็นจังไดครับผมว่า FK68 มันสิออกมาเป็นจังไดพี่น้องตามัน สิงามบ่ครับผมใน FK68 FK68 นี่มากำลังมาแห้งพี่น้องครับผมก็เลยว่าผสมตัวนี้ไว้ครับผม นี่พี่น้องงัวเมทองครับผม นี่ครับงัวทอง ครับ หนังหนาพี่น้องหนังหนาโตใหญ่พี่น้องตัวนี้ครับผม สูงประมาณ100จักร้อยเท่าไรแหละพี่น้องแต่ว่าผมว่ามันใหญ่อยู่ตัวนี้ครับผมนี่ครับผม เป็นงัวเมษาพี่น้องครับผมงัวเมษาครับผมผสม FK68 ไว้ครับผม เพิ่งผสมพี่น้อง ท้องนี่3 เดือนแล้วครับผมผ่านรอบพี่น้องผ่านรอบท้อง3 เดือนท้องใหญ่แล้ว กินยาเก่งพี่น้องนี่ครับผม กินยาเก่ง บ่ได้มัดมันดอกพี่น้องอีตัวนี้เพราะว่ามันขุ่นครับผมมันขุ่นมันบ่ไปทางใดครับผม มันบ่ไปทางใดมันขุ่น FK68 งัวทองครับผม3 เดือน หน้าดำครับผมหน้าดำหูดำขาดำ จิ้มดำหางดำพี่น้องตัวนี้ครับผม ตัวนี้ ดำเบิดพี่น้องทุกสาวนี่เห็นบ่พี่น้องนี่จิ้มดำพี่น้อง จิ้มดำตัวแดงครับผมนี่ ตัวแดงจิ้มดำ ครับผม เราบนผลงานด้วยพี่น้องเด้อเราบนผลงานว่าจะเป็นยังไงครับผม เราดูผลงานว่ามันจะเป็นอย่างไรครับผม ครับ FK68 พี่น้องคอกงัวเป็นพี่น้องทั้งพุ่นก็ผสมไปทั้งพุ่นก็เขาคอกแล้วพี่น้อง ทั้งพุ่นก็เขาคอกแล้วอันนี้ตัวน้อย ไอ้ตัวน้อยครับผมทั้งพุ่นก็เขาคอกไปแล้ว อีตัวพุ่นกับพุ่นตัวพุ่นพุ่นอีกระปืดครับผม ซุมนี้บ่ได้เขาคอกพี่น้องปล่อยไว้พี่น้องซุมนี้ปล่อยไปเพราะว่ามันบ่ไปไสพี่น้องมันบ่ไปไสเฮาปล่อยมันไปครับให้มันอยู่นี่แหละครับผม <coughs> งามอยู่พี่น้องตัวนี้ครับผม จะได้68มานี่ก็โอเคแหละพี่น้องงามเลยแหละครับผมเพราะว่า <coughs> 68มันกำลังมาแห้งครับผม เพราะว่ามันก็ โครงสร้างใหญ่พี่น้องเห็นเพิ่นว่าโครงสร้างใหญ่ โครงสร้างใหญ่เนื้อหลายตัว68ครับผมFK68 โครงสร้างใหญ่เนื้อมันหลายเขาว่าซั่นเพิ่นว่าสินะครับผมก็เลยเอาลองมาใส่ตัวนี้เบิ่งครับผมเพราะเป็นงัวแม่สาวครับผม งัวแม่สาวผมว่ามันก็สิดีแหละครับผมเพราะว่าตัวนี้มันก็ใหญ่เนาะตัวนี้ก็ใหญ่แล้วก็อีกอย่างขาดำ นี่ขาดำหูดำหน้าดำพี่น้อง มันบ่สนใจมันกินหญ้าอย่างเดียวครับผม แต่เขาไปจับมันก็ได้พี่น้องไปจับมันก็ได้เพราะว่ามันงัวตัวนี้มันคุ้นครับผม งัวตัวนี้มันคุ้น หัวใหญ่หน้าดำหน้าดำตัวดำ ปล่อยไปมือยังคำนี่พี่น้องปล่อยได้เศร้าอีตัวนี้ครับผมเพราะว่ามันบ่ไปใส่พี่น้อง ปล่อยได้เศร้ากินยาดีครับผมFK68 ผสม FK68 ได้3 เดือนแล้วเป็นจังไดนี่ เบิ่งมันกินหญ้าพี่น้องครับผม เป็นงัวแม่สาวซะด้วยสิครับผม <coughs> ท้องใหญ่ คุณ สนเสือกไว้ซื้อแหละพี่น้องแต่บ่ได้ดอกบ่ได้ผูกมันดอกครับผมก็สนไว้ซื้อครับผม แต่มันก็ย่างทีแหละครับผมบางครั้งก็ล่ามมันเนี่ยแต่ว่าบ่ได้ล่ามดอกส่วนมากจะปล่อยมันครับผมเพราะว่าตัวนี้มันบ่ ดื้อบ่ดื้อบ่ซน <coughs> อยู่ง่ายบ่ดื้อบ่ซนอยู่ง่ายครับผมตัวนี้ มันบ่อันนี้เลยครับผม บ่ไปทางใดครับผม บ่ดื้อบ่ซนอยู่ง่าย ทองใหญ่แล้ว FK68 บ่ดื้อบ่ซน บ่ไปทางใดงวดตัวนี้ครับผม ง่ายๆ นี่กินหญ้าเดี๋ยวพี่น้องต้องไปจับมันเบิ้งมันเป็นยังไงครับผม แดงมาดิดินี่มา ตรงนี้มา ตรงนี้นะมาดิดิ ดูดิดิ นี่พี่น้องรูปได้ครับผม นี่รูปได้ มันบ่สนใจพี่น้อง <laughs> รูปได้พี่น้อง สูงอยู่พี่น้องนี่ครับผม ประมาณ130ที่40นี่บ่พี่น้องครับผม50 60ผมสูง160เนาะพี่น้องนี่ จับได้พี่น้องจับได้รูปได้เป็นไรนะ รูปได้เฉยๆกินหญ้าแล้วกินหญ้าแล้วกินหญ้ากินหญ้า หนูกินหญ้าเลยหนูกินหญ้าเลยกินหญ้าไป กินหญ้าเลยพี่น้อง <laughs> จับได้พี่น้องนี่จับได้รูปได้รูปได้ ให้หมอเพิ่นมาใส่หลอดพี่น้องใส่หลอดให้ครับผม ใส่หลอดให้ HK68 จับได้เล่นได้รูปได้จ้ะนี่ว่าเป็นหยังครับผมสบาย ประมาณผมจะพี่น้อง ครบกำหนดมันน่าสิเป็นเดือน8เดือน9วะ อาจจะเป็นเดือน8เดือน9เลยพี่น้องเบิ่งจะครบกำหนดมันนะบ่ทันได้ไปเบิ่งใบผสมมันครับผม อาจจะเป็นเดือน8เดือน9หมดละครับผม ให้พี่น้องเบิ่งครับผมรีวิวพี่น้องเบิ่งว่าเป็นจังไดตัวนี้ครับผม กินหญ้าเก่งพี่น้องกินหญ้าเก่ง ย่างกับบ่ย่างดอกพี่น้องบ่ย่างบ่ย่างเลยนี่ไปอยู่กับเขานี่ก็ เขาไปก่อนแล้วย่างตามหลังมันตุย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  ขนาดงัวแค่3 เดือนที่พี่น้องท้องใหญ่ขนาดนี้พี่น้องถ้าผมว่าถ้าเป็นคิดว่าถ้าเป็นเขาก็มาทักว่าเอางัว3 เดือนคือจะมาท้องใหญ่แท้ว่าซั่น เพราะว่าผมก็บ่ฮู้กันว่าหรือว่าจำผิดบ่แต่ว่าบ่จำผิดนะผมไปเบิ่งในใบมันนะครับผมในใบมันก็ ตัวนี้มันผสมมันที่ใดแหละผมลืมหรอกครับผมนี่ในใบมันก็ประมาณ3 เดือนแหละพี่น้องตัวนี้ครับผม ประมาณ3 เดือนแหละผมว่าในใบมันเนาะ <coughs> ว่าจำบ่ผิดดอกว่าจำเป๊ะๆนี่แหละครับผม ว่าจำบ่ผิดเลยว่าจะนี่ครับผม พี่น้องคุณไปแล้วพี่น้อง คุณไปแล้วคุณ เขาคอกก็เหรอฮะ หนูเข้าคอกแล้วใช่ไหม <coughs> ไปแล้ว <coughs> พี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง <laughs> ไปเขาคอกขี้หลังเขาผม พวกเขาเขาคอกกันเบิดแล้วมันบ่เป็นหยังพี่น้องผมว่าตัวนี้มันก็นี่ครับผม นั่นอีปาน อีปานกับผสมแล้วพี่น้องอีตัวนั้นจะผสมแล้ว เห็นบ่มันไปเขาคอกมันซื้อเลยนี่ นี่ครับผมบรรยากาศคอกงัวพี่น้อง ยังอีกระเปิดบ่ทันมาอีกระเปิดอีกระเปิดบ่ทันเข้าคอก อีกระเปิดยังไม่เข้าคอกเลยอีกระเปิดน่ะ นี่อีเหลือง อันนั้นงัวอ่าวครับผม อีเหลือง อีปาน กระเปิดจะไม่เข้าคอกเลย อีกระเปิดไปไหนอีกระเปิด ไอ้ ไปแย่งที่เขาเหรอมึงไปแย่งมักจะไม่แย่งที่เขานี่ พี่น้องอีตัวนั้นอีตัวเรื่องกับผสมแล้วพี่น้อง ตัวนั้นผสมตัว ซุปเปอร์แมนไว้ครับผมนี่ สิผ่านรอบแรกวันที่ 14แหละพี่น้องลองเบิ่งว่ามันสิติดบ่ครับผมอีตัวเหลืองนี่ครับผมซุปเปอร์แมนไว้ <coughs> อีตัวนี้อีตัวนี้ครับสม CY 160ครับผมซึ่ง CY ซึ่งอีขาว CY 160อีไลน์เนี่ยผสมจุดพ่นไว้11116ครับผมอีไลน์นี่ที่นอนอยู่นะครับผม นี่ผ่านแล้วผ่านหมดแล้วครับผมยังอีตัวนี้อีตัวนี้อีป่านี่ก็สม68ไว้ครับผม FK 68ไว้ อันจะเบิ่งรอบ มันจะมาชนมันถึง26พี่น้องนี่ นี่อันนี้ก็แม่ของอีกระเปิดครับผมตัวนี้ครับผม แม่ของอีกระเปิด ครับผม นี่แหละพี่น้องประมาณนี้แหละครับผม <coughs> พี่น้องก็ฝากไว้เช่นนี้แล้วครับผมเรียกวิวงัวทองให้พี่น้องเบิ่งครับผม ฝากไว้เช่นนี้พี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะฝากไว้เช่นนี้ครับผมจะสิกลับบ้านสิค่ำครับผม ครับบรรยากาศครับผมครับผมขอบคุณครับผู้ที่ติดตามเนาะสวัสดีครับผม